ไปกินข้าวกับพ่อมาขี้เกียจแบบ
เหรอ
เป็นเมนด้วยแล้วก็มันไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวก็เลยไม่อยากจะแต่งหน้าทำผมทำอะไร
เออแลแลดูขี้เหร่ดี
เออ
แต่ก็แต่ก็แต่ก็ดีไปอย่างนึงอ่ะเดี๋ยว
อือฮึ
นัดไอ้นี่มาเดี๋ยวจะให้เขาเอาไปใส่
แมวทำตกแตกไง
อืม อืม แมวแมว แมวตกแตก อืม ไอ้ไอ้ไอ้นั่นเพิ่งไปเมื่อกี้เนี่ย
ใคร
ไอ้ ไปแล้วก็เข้ามา
ใครอะ
เดี๋ยวนึกก่อน แม่แม่นุชบาก็นุชบา
อ้าว เข้ามาทำไม
มาเก็บผักปังหน้าบ้านเอามาเขือไปอะไรกิน
อ๋อ
กับแก้มลาบอะไรก็ไม่รู้ เอาเขือน้อย
เออแล้วก็ จะถามยายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งแทรกจะถามยายเรื่องไอ้
เออไอ้นี่
ลำไยอะที่สวนนู้นน่ะจะเอายังไง
อืม สวนไหนอะ
ก็สวนยายนิดกับตาเล็กอ่ะ
โอ้ยก็อีนั่นมันเก็บขายไปแล้วอะ
เขาเล่าตังค์มาให้ยายยัง
บอกเลยเออไม่เอาไป ไม่ได้ขายเอากินแล้วก็เอาไปวัดให้ตังข้าวพรรษา
อ๋อเก็บแล้วใช่ไหม
เออแบ่งมามาแบ่งให้ยายกินมั่งแล้วมันเอาไปวัดมั่งแล้วก็
เออ ไง
อะไรวะชื่ออะไรวะ
นุชบา
พูด เก่งๆคนพูดเก่งๆอ่ะ
คุณพูดเก่งๆใคร
มันขึ้นแล้วมันมาให้แล้วมันบอก
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงที่ผัวมันชื่อไอ้ส่งเหมือนกันนะแต่ไอ้ส่งยังอยู่นะไม่ใช่ไอ้ส่งตายแล้วนะ
อ๋อเออป้าแก้วพาเหรอ
เออเออ
อ๋อ
ทำไมเขาเข้าได้ก็ไม่รู้เขาไม่รู้ถาม
เหรอ
แล้วถามว่าเข้างั้นมันแล้ววันหลังถึงแย่แต่จะขึ้นแล้วมาเอาลูกประแจ
เออ
ปีไงเดี๋ยวรั่วพังรั่วไม่ดีว่างั้น
อ๋อเขาเปิดเขาไปเอาเขาทำเสร็จแล้วก็เขามาให้บอกเราทีหลัง
ทำทำไปมั่งแล้วแล้วก็มาบอกมาปีนไปดูก่อน
เออ
เอามาทำไมอ่ะมาถ่ายดำแนกแนกอยู่ไหมน่ะ
หืม
ไปส่งไปให้ ที่โน่นอีกแล้วสิ
เออส่ง
เขาบอกมันไม่เด็กถ้าไม่มีนั่นส่งให้ดูก็ไม่รู้เรื่องเลยอะแกว่ะ
เหรอเออขวัญใจใคร
ไอ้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 น้องแอนอะว่ะอะไรอะสำลีอะสำลีอะ
อ๋อสำลีที่รักของใคร
อืมไม่รู้เออจะไม่ที่รักที่เลิกอะไรล่ะ อีตัวอีตัวบ่นเลยนะอีตัวเทพบีอะ คนไม่มีผัวเนาะ
เออนินทาไม่ได้ยายจะไปนินทา
เขาเรียกว่าอีหมอเพียน
เดี๋ยวก่อนยายห้ามนินทา
ไม่ได้นินทาคุยกัน
อันนี้แหละคุย
อืม คุยวินิทานอะไรมันอะไรหานั่นน่ะ
อือฮึ
มันเลี้ยง ยันหัวยันท้ายหมด
อ่า อ่ายายพี่อ้วนเขาบอกว่าเพื่อนในเฟซเขาว่าคุณยายน่ารักสุขภาพแข็งแรงนะครับ
อ้วน อ้วนไหนอ่ะ
เพื่อนใน เฟซบุ๊ก
อ๋อ ทำไมไม่รู้จักฉันอ่ะ
เออ อ๋อก็แอะอ๋อก็คนดังคนดังไงคนดังไง
อ๋ออ๋อ เออเออดัง
เราเป็นดาราเข้าใจไหม
เออวันนี้แม่ยังไม่ได้ไปทำงานใช่ไหม
อืม
อืม
เราเป็นดาราเอ่อยายอวยพรพี่อ้วนพี่อ้วนเขาถูกหวยหลายงวดแล้วนะเนี่ย
อืม วันไหนอ่ะ
ก็พี่อ้วนที่อยู่นครปฐมนู่น อยู่ที่ไหน
มันเป็นใครอ่ะ
เพื่อนในเฟซ
อ๋อก็แล้วไปดิ
อ่า
แล้วแม่ได้ตัวดีๆมาก็ทำไมไม่บอกบ้างล่ะว่างั้น
อืม <laughs> อาจจะไปจะปิดละ
ฮะ
บายบายก่อน
จะบายทำไม
บายบายเลย
จะไปละยังไม่ได้นั่งเลยนะ
อืมอืม
เดี๋ยวเอาไอ้นั่นให้ก่อนที่อีปูมันสั่งไว้